เอาดิ
ไม่เป็นไรนี่มันเป็นแผนใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวปลาดอกไม่โดน
เราต้องลองแผนก่อนตอนเนี้ยลองแผน
ไม่ตายเฮ้ย สวย
ไม่จะตายอยู่แล้ว
จ่าวืดไป
ตันโดน
กูวาร์ปกลับเดี๋ยวกูจะมีแสงแห่งพระธรรมลงหัว
อะไรของมึงสลิม
สีด้วง
ตายตายตาย ดูดแล้วดูดแล้วดูดแล้ว
ก็มาเดี๋ยวด้วงเลือดกูเต็มแล้วนะ
ตายตายตายเล่นเล่น
ตันสอง
ลูกเมียแตกลูกเมียแตกลูกเมียแตก ประสบการณ์เนี่ยนะ
แรงฟิวเวอร์เลยนะแรงฟิวเวอร์เลยนะ
ขึ้นไปเป็นพระเจ้าข้างบนนั้นไปสองคนนั้น
แล้วใครซับอ่ะ
ไปไปใครจะซับใครจะซับ
ใครจะซับหรอ
มาเดี๋ยวกูซับเองซันมึงไปออฟเลย
ได้นะ
ไอเจม
ได้นะ
ไอเจมโลมไอเจมโลม
ซันฮัลโหลซันได้ยินปะ
ว่า
มาเมทแทนหน่อยเดี๋ยวลงให้
เอา โอ้มันเออเนี่ย
กด
กดดิเกม
มันมีรูปลงมาโผล่ได้ยังไง
เอ
กดตั้งนานแล้วเว้ย
3 2
เฮ้ยเราจะแพ้
31 30
แบนตัวนี้ทิ้งก่อนแต่แรกทำการ
แบนไปก่อนแบนไปก่อน
โอเคนะโอเคนะ
เออแบนไปก่อนแบนไปก่อนเออแบนไปก่อน
ซัน ซันเล่นเอลซันเล่นเอลสูเป็นไหม
อะไรนะ
เล่นเอลสู
ว่านะ
เล่นดิ
มันจะเล่นกิลเดอร์ใช่ไหม
เฮ้ยถามให้
เล่นเป็นใช่ป่ะ โอเค
แบนตัวอะไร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 
เดี๋ยวจะคุยกันก่อนว่าถ้าจะเล่นแผนเนี้ย เราต้องแบนตัวที่เข้าทำเร็วๆเอาอ้อยออก
เอาอีกนะ
ใช่
เฮ้ยเอา
ไอเจมไอเจมไอเจม first pick คีร่าหน่อยเจม first pick คีร่าหน่อย
กูมีไหมเนี่ย
มีมันมีเปิดฟรีให้หมดเลยมันมีเปิดฟรีให้หมดเลย
พี่ไม่ออกเลยบอกครับพี่ตอนเย็นไปแรงมันเกียง
เอ๊ะเมนเป็นคนภาคกลางไหมเนี่ย
ไอเจมคีร่า
ในขอสำเนียงคนภาคตาภาคกลางดิ
คีร่าก่อน
มึงรู้ป่ะ
คีร่าเฮ้ยอยู่ข้างๆกันขอโทษ
เออนั่นแหละ
ถ้าสรุปกูเมดหรือแคน
ทั้งหมดอ่ะคนชลบุรีทั้งนั้นเลยนะเว้ย
เฮ้ย
นี่
สกล้วย
ประจัน
เอาเอลสูไอ้นี่ไง
ประจำมากเลยสัตว์เอ้ย
เอาเอลสูมากลางอ่ะพี่เห็นป่าว่าพี่ตั้มเขาหยิบมาเป็น
เล่นในชลบุรีนะ
อ่ะดูไหนนี่
ในชลบุรีแค่ที่เดียว
แล้วมึงเชิญแรงอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ชิบหายละ
แรนดอมแรนดอม
ชิบหายละ มึงต้องเอาแรงคอมเป็นเดอร์แรงคอนมาเว้ย ถ้าจะให้ดีเอาแรงคอนอย่างเดียว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ใช่
เฮ้ยแต่ถ้ามึงอยากเจอแข้งอ่ะเดี๋ยวกูไปเล่นใน
เฮ้ยถ้าเป็นคนดูมึงก็ปิดไมค์เลยถ้าเป็นคนดูอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามึงเป็นคนดูมึงก็ปิดไมค์ไปเลย
ใช่
เดี๋ยวจบเกมค่อยเปิดก็ได้
เพราะว่ามันจะเป็นการ spoil มันจะไม่แฟร์
ไม่
เอลโซไปแล้วเหรอ
เอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
ถ้าอยากเจอคนเข้มอยากเจอคนเข้มแรง100กว่าดาวอ่ะไม่แรงคน100กว่าดาว
เปิดตัวอะไร
เดี๋ยวนี้มันถึง100ดาวกันแล้ว
เอลสูกิลเดอร์เอลสูกิลเดอร์ให้ซันเล่นกิลเดอร์กลาง
แล้วทำไมเล่นไปเร็วกว่า
เมื่อกี้มึงจะบอกว่ามึงจะเล่นกิลเดอร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็
อ๋อ
เดี๋ยวกูเรียกมาให้ไง
ไม่ตอนเอาไว้ก่อนนะ
แล้วก็ต่อมาเลนข้างถ้าเกิดเราหยิบ carry มาเป็นอีกตัวหนึ่งอะเราจะเล่นยากเพราะฉะนั้นในมีนก็ไว้ใจมึงเพื่อน
มาหลอด
อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ carry อะ
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ลิกเตอร์
ตัวไหนเอาตัวมายืนชนไปเลย
ลิกเตอร์
ลิกเตอร์
ลิกเตอร์เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ลิกเตอร์
น่าสนใจ
ใช่
เฮ้ยเราวางฝั่งโน้นโซวาลูโดเข้าให้นะเว้ย
โอ้ยเฮียอเลเตอร์
โอ้โหบอกเลยอเลเตอร์ไม่ได้ล็อกอ่ะไอ้เหี้ยตายกลางอากาศอ่ะบอก
อ๋อได้อยู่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 นะได้อยู่นะ
ตัวกำลังลอยอยู่เลย
แบนตัวต่อไปแบนตัวต่อไป
เซเนียลไหมเซเนียลเล่นมังกรปะ
เอ้ยแต่มันหยิบแก๊กไปแล้วอ่ะแต่มันหยิบแก๊ก
ไม่หมายถึงหยิบอ่ะ
อ๋อได้นะได้นะซีเนียล
เฮ้ยนี่ไงเซเนียลฟาเลติโน่ไง
เออ
จะเน้นเติมไปเร็วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดมึงหยิบมาหลอดมามันจะเติมช้ากว่าซีเนียลมันเติมได้เลยอ่ะ
ไม่ตอนแรกไม่ได้ว่าจะเล่นตัวพวกนั้นว่าจะเล่น
เอาลิปโป้ออกเลยปะลิปโป้ออก
เดี๋ยว
ก็งอสกัด
เอาตัวน่ารำคาญน่ารำคาญในตำแหน่ง
เอาไอรีออกไหม
ไอรีออก
ไอลี่เออไอลี่เลยไอลี่เลย
ใช่ไอลี่โหดมากเลยท้ายเกมเล่นยาก
ตำแหน่งที่ฝั่งนู้นน่าจะหยิบตอนนี้มีป่ากับ offlane
ใช่
แบนไบ
ป่าฝั่งนู้นยังมีตัวไหนน่าเกลียดน่าเกลียดที่เราควร
เอาไบออกเอาไบออก
อาจจะเปิด
ไบออกเพราะว่ามันจะแก้ทางคีร่าไบมันแก้ทางคีร่า
มันเป็นตัวที่คีร่าไม่ชอบแก้ไปแบนไปเลยตัดปัญหา
แบบ
มึงจะเลี้ยงพันทำแมวอะไร
แบ
แบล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 พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำอะไรกันเลย
เกมเมคปิดไมค์ปิดไมค์หลังจากอะไรวะหลังจากที่เริ่มเกมแล้วนะปิดไมค์ได้เลย
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาจี้เบสแล้วอ่ะ
ก็เคลียร์ละ
ไป
แก๊กป่า
ไป
เอาไบออก
ไปมีน
ไบนี่อยู่ assassin
assassin assassin เออนั่นแหละ
ไป assassin เลย
ผมยังกินกับไบตอนอยู่ carry อ่ะพี่
มันคือ assassin ไบมันคือ assassin แล้วไม่ใช่
อันนี้โดนโยกไปเป็น assassin แล้วเลย
กลายเป็น assassin แล้ว
ใช่ใช่ใช่มันกลายเป็น assassin ไปแล้ว
มันไม่ใช่ carry แล้วอ่ะ
แล้วกูต้องหยิบตัวอะไร
ไม่มีมันไม่มีในหมวด carry เลยพี่
เซเนียลฟาเลติโน
ซีเนียลกับฟอเรน
ซีเนียลกับฟาเลติโน
เอ้า
กูเล่นซีเนียลนะ
เมนหยิบเซเนียล
ซีเนียลกับฟอเรน
ซันหยิบฟาเรนมา
สวยคอมโบดีด้วย
ล็อก
มาเดี๋ยวกูเล่น Keera เอง
เฮ้ยกูไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่น
เฮ้ยกูเว้ย
จู่ๆแผนก็แตก จู่ๆแผนก็แตกโน
แผนกันดีเทียบไปหลับกันเละเทะไม่เอานะ
ตัวละครถูกต้องตัวละครถูกต้องแต่ผู้เล่นผิด
ไอ้เหี้ยตัวละครถูกจูเล่นผิดหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่
ฟลอเรนติโนกูโหดสุดในกลุ่มนี้เว้ย
เออ
เฮ้ย
เฉพาะหนึ่งหนึ่งกันนะ
หนึ่งหนึ่งยังไม่เคยชนะใครเลยในกลุ่มนี้
เฮ้ย แลกก่อนกูแลกเกมไม่ได้
เอากูฟาร์มก่อนกูฟาร์ม
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสลับดิสลับกันดิ
เฮ้ยใครกล้าสลับบ้างก่อนเฮ้ยอย่าสลับดิ
ใช้โลน ขี้ดีไหมวะฝั่งโน้นตัวค่อนข้างบางอะโลนขี้อะไรกัน
จะได้เหรอเจมส์กูว่าจอกเกาะดีกว่านะเจมส์จอกเกาะคุ้มกว่านะ
พิกแน็ก
ไม่จอใครจอแก๊กตัวเดียวเหรอ
เดี๋ยวไอ้พี่มึงได้ผลิตได้เหรอ
พิกแน็กออฟเลย
โอ้ยเหี้ยยา
นี่มา
เฮ้ยเหี้ยยา
เอากลับมา
ไม่รู้จักกิลเดอร์ฟาร์ม
ปากแกปาก
แก๊กป่าแก๊กป่าคิกแน็กออฟเลน แก๊กป่าคิกแน็กออฟเลน สลิมโลม
ออกเวท
อิลูเมียอะไรวะอิลูเมียเคลี่
ช่วย ไอ้ฟังกูนะช่วย
ไอชาเอฟเค
ช่วยกันบัฟช่วยกันบัฟฟ้ากูด้วย
เกมนี้ไม่ต้องกันฟ้าเราไปป่วนฟ้ามันแล้วมันมาป่วนฟ้าเราเราก็ไปป่วนฟ้ามัน
แล้วมันก็ไปป่วนฟ้าเราแล้วเราก็ไปป่วนฟ้ามันแล้วเราก็ได้ first blood แล้วเราก็เสีย first blood
มันเอาฮิวมาก่อนไอ้เวน
ทำไมกูเห็นกรอบแรงพวกมึงวะทำไมกูไม่เห็นกรอบแรงฝั่งนู้นเลยวะ
ไม่เห็นหรอกคนที่อยู่ข้างล่างมันไม่เห็นกรอบแรงตลอด
ไม่เห็นหรอกปิดไม้ได้แล้วปิดไม้ได้แล้วเกมเริ่มแล้ว
เกมเริ่มแล้วปิดไปได้ เน็ตด้วยนะ
เริ่มยังโหลดอยู่
จานเน็ตด้วยนะ
จริงๆอ่ะมีมึงต้องหยิบไอ้นี่ไม่ไอ้ฟิกเกอร์ก็ฮิวมาเอาฮิวมาเหมาะเซเนียลอ่ะ
แต่ไม่ทันแล้วเฮียไม่เอา SQ มาแล้ว
มีนต้องการที่จะ วัดหน้าคุณ
เอาเปล่ามึงจะเวทไหม
มีต้องการที่จะฟันหน้า
เอาเปล่าจะเวทไหมเราจะได้ไป5 คนเลย5 คน
จะได้อัพ2นำ
งั้นไป5 คนจบงั้นไป5 คนจบกูจะได้อัพกูอัพหนึ่ง
กูต้องเลเวล2ก่อนกูไปขโมยคลิปกลางแล้ว
พี่ดอยไม่ต้องไปก็ได้นะ
พี่เหรอพี่ไม่ต้องไปเหรอ
พี่ดอยดิพี่ดอยไม่ต้องไป
อันนั้นไปสิ
หูเกิดการผิดเพี้ยน1 EA
ไอ้แล้ว
เพราะว่าพี่ดอยไปก็รับไม่ได้เพราะว่าเวลหนึ่ง
ใช่รับได้แค่ดอก
ไปบู
อีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอัพแพทใหม่แล้วนะเว้ย
แพทใหม่แล้วมึงยังไม่นั่นอีกไอ้เหี้ย
ก็เขาอัพอย่างอื่นยกเว้นไอ้นี่ไง
อัพทุกอย่างยกเว้นไอ้นี่ <laughs>
มา
โอ้โทรศัพท์กูช้าๆอยู่
ทันปะวะทันปะวะ
เออ
อย่าไปสนใจเว็บ
มาทำอะไรเลย
อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจแก๊กอยู่กลางนะ
อ๋อจะให้กูไปยืน carry เหรอ
34 วินาที34 วินาที
ไปไปไป
เข้า
เข้าเลยเข้าเลย
มันหอกมันหอกมันหอก
Those who came between me and
ไม่น่าทันหรอไม่น่าทัน
all
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ผมหลังได้อยู่นี่ไงระเบิดไป
แก๊กมาแก๊กมา
โอ้ยโดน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 
เฮ้ยวันนี้คิงแนกเฮ้ยคิงแนกต้องการจะทำอะไรนะ
ได้บูแล้ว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 
เอาฟาริมเอาฟาริมฟาริมจะตาย
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เออสวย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 
เดี๋ยวกูไม่ดูแล้วเดี๋ยวกูไปแล้วแบตกูจะหมดแล้วหนู
เอ้า
ออกหมดแล้วแบตหมด
เอาดิเอาดิไอ้เจ๊เปิดไอ้เจ๊เปิด
ตัดโดน
ไอ้เหี้ยโอ้ยโดนดึงอีกโอ้ยโอ้ย
ซีซีจัด
เหี้ย
พี่เยอะไป ก็หายเลยพี่
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งดึงกูโคตรแม่นด้วยนะไอ้สัตว์
เฮ้ยมาปวดป่า
เฮ้ยมาปวดมาปวดมาปวด
เข้าป่าเข้าเลย
ดูเล่หน่อยดูเล่หน่อย ดูเล่หน่อย
เลสไปแล้วแหละ
ช่วยช่วยช่วย
กำลังจะไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ยแล้วใครกด
ใครหยุดวะ
ไอ้เหี้ยบิ๊กแหละไอ้สัตว์
ใช่แหละวิ่งกันบอก
เฮ้ยได้อยู่
เปิดต้นตีนก่อนไปเลย
เฮ้ยเอาไอ้ carry
เปี้ยงดิเปี้ยง
กูโดนกูโดนกูโดนอีกแล้ว
โอ้กรอบหายระเบิดไม่ได้
โอ้โหกูยืนตัวตาย
เดี๋ยวไอ้สัตว์ใครว่ากูไอ้เหี้ยกูบอกว่ากูแบตหมดไอ้เหี้ยกูไปห้องน้ำกูได้ยินนะไอ้สัตว์ว่าใครว่าใครด่ากูสัตว์กูด่า
เอ้ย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 มาดิมาดิ
ด่าแม่งยก
ฮัลโหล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 ซันได้ยินปะ
ไม่ไหวแล้วกูต้องฟาร์มแล้วต้องฟาร์มแล้วไม่ได้
ดูเอาไว้
ต้องฟาร์มแล้ว
ถ้าเราตัน skill 2ใส่ตัวไหนอะซูมใส่ตัวนั้นเลย
ตายแล้ว
มันจะทำให้เอลสูซูมง่าย ซูมรอเลย
เฮ้ยเนี่ยร่วงอยู่ตรงนี้เหรอ
เลสเลสเลสเออไปเลสหน่อยไปเลสหน่อยใครก็ได้ไปเลสหน่อย
ไม่รู้กูจะตายห่าแล้ว
โกบอกว่ากูแบตหมดไอ้เหี้ยแม่ง
ยิง
อย่ายืน
เออนั่นแหละเต็มหน้ากูเลย
เฮ้ยตามนี่ตาม
ไม่เหมือนมามาห้าเลยวะทำไมเหมือนมามาห้าเลยวะ
ตันให้
อ๋อรู้แล้วรู้จังหวะแล้วโทษทีโทษที พยายามเป็นสายจังหวะอยู่
เกมมันดี
แกทักหาวะ
ไม่เดี๋ยวรอตันให้ดีกว่า
อย่าชมกูเดี๋ยวกูเหลิง
What happens next?
เออนี่แหละที่ต้องการเราจะยิงกันพร้อมกันเว้ย
ไอ้แก๊งมันจะดึงแต่กูนะเท่าที่สังเกตอะแก๊งมันจะดึงแต่กู
คอมโบเราก็แปลกๆไปด้วย
ตูมออกได้
ชา
เดี๋ยวผมว้าไปช่วยนะขอปกติ
เหี้ยแม่งไม่ตายโอ้
เฮ้ย
โอ้ย
ตี
เอาเล็กกูไปแล้ว
อ้าวสวัสดี
กูยังอยู่เล็กกูยังอยู่
ไม่เป็นไร
เล็กมึงได้ป่ะ
ด้วงกระโดด
ไม่ได้เอา
โอ้โห
มันโถมมามันโถมหนักเลย
เฮ้ยเฮ้ยดึงแม่นเลย
แม่งดึงโคตรแม่นเลยอ่ะ
ดึงแม่นแต่ดูไม่โดน
เข้าใจแล้วตีเข้าใจแล้วตี
เฮ้เมื่อกี้ทำได้แล้วเมื่อกี้ซันไอ้ช็อตที่ว่าเรา ต่อแล้วซันจริงอะตอนนั้นนะแบบนั้นเลย
แบบเราเป็นแค่นี้
ทำไมมัน slow หนักจังวะ
ถ้าเราจะเล่นอย่างนี้ไอ้สองตัวตรงกลางก็เป็นตัวเดินเกมหนักเลยดิ
รู้เมียกูส้นตีนนะ
น่าจะอย่างนั้นนะพี่เจม
เนี่ยอย่าเดินเปิด map ให้
กูมันเกิดอ่ะกูมันเกิดอ่ะ
ก็ damage ยากมากเลยของเป็น carry ด้วยแต่เอาของแทงนะว่า
เนี่ยเราจะคอยยืนใกล้ๆมันนะ
กูจะเอาบูมันอ่ะ
ลองแกดึงแกดึงแม่นมากเลย
เฮียแก๊ง
ตุ้ม
เดี๋ยวช่วยตี
โอ้โหไม่ได้ขยับ
แม่งดึงโคตรแม่นอ่ะ
มันจริงเดี๋ยวผมไป
มาทำอะไรกันตรงนี้ตลอดเลย
ยิงเลยยิงเลย
เจมเปิดดิไอ้เคียล่างแตก
เปิดอะไร เปิดอะไร เปิดอะไร
เอาดิ
ไม่เป็นไรนี่มันเป็นแผนใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวปลาดอกไม่โดน
เราต้องลองแผนก่อนตอนเนี้ยลองแผนเรื่อย
ลองไปก่อนลองไปก่อน
แผนเรื่อยๆแผน
เชิญไปก่อนเชิญไปก่อน
ไม่ค่อย work ด้วย
ตอนนี้ปล่อยให้มันนำไปก่อน
มันน่าจะลากออก
ไม่มี punish นะไม่มี punish ไม่มี punish
ๆมีกูไปกูลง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 
เอามังกรมาดิ
เอาเลยตาม
punish มาแล้ว punish มาแล้ว punish มาแล้ว
ไล่ให้
ได้แล้ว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 
โอ้โหเกือบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบูมันเกิดบูมันนำไปแล้ว
5 วิเอาขวา
เดี๋ยวเลสมันจะเกิดแล้ว
เล่นมันใช่ปะ
รับเหลือ7 วิปิด
ต้องเก็บไปด้วงหน่อยต้องเก็บไปด้วงหน่อย
โอ้
ลิงไหม
เกือบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มิกเสียง
ตีนปะชัดเจนปะ
ไม่ชัดเจนเสียงกระตุกมาก
แล้วแบบเนี้ย
โอ้โทษทีโทษที
ไม่เป็นไร
มันเกาะกลุ่มมันเกาะกลุ่มอย่างเดียวเลยมันเกาะกลุ่มอย่างเดียวเลยอันนี้ดิเก็บ
เอาเลย
เอานี่
ตามมันไม่ต้องกลัว
ได้ได้ได้
มันโดน
มันดูแล้ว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 
กูมีความรู้สึกว่าเดี๋ยว
ตาย
ว่าละ
ดึงเกี่ยวนะดึงเกี่ยวตัดคลิปก่อนดิคลิปนี้ก็
ตัดคีแล้วตัดคีเลสเลส
ช่วยอยู่เดล่ายังไม่หมด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูอยู่กลางดูอยู่กลางโดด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 เก็บได้นะเก็บได้นะเออนั่นแหละสวย
ล้างให้ล้างให้
ไม่ตาย เออสวย
แม่งจะตายอยู่แล้วอ่ะเอ้าตายด้วยว่ะเอ้าทำไมกูฆ่าได้เนี่ย
ดีแล้วดีแล้ว
สลิมอยู่ล่างสลิมอยู่ล่างสลิมอยู่ล่าง
โบ้ง
ผมเล่นเป็น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเดินกาวืดไป
ตันโดน
ปึ๊บโอเคสวย
ปั๊มตีเอื้อ จะโดนปั๊มตีตาย
ตุ้ม
บูมันเกิดบูมันเกิดบูมันเกิด
กูเดินกลับแล้วกันกูรู้สึกว่ากูวาร์ปกลับเดี๋ยวกูจะมีแสงแห่งพระธรรมลงหัว
อะไรของมึงสลิม สลิม
กลัวแสงแห่งพระธรรมลงหัวใช่ไหม
มาตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้เล่นซับนานเนี่ยพักหลังเล่นเวทอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวใครออกของซับอ๋อ
เข้ากลางไหมกลางไม่ได้
อย่าเพิ่ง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 
ไม่เวทไม่พร้อม
ช่วยมีนก่อนไหมช่วยมีนก่อนไหม
วางมาได้
รอ
ไม่ปิด สวยอะไรหยอดอะไร
กูเบรดเล่มานะกูเบรดเล่มานะ
สวยอย่าไล่อย่าไล่ด้วย
ได้เล่มาแล้วกูตัดคีย์แล้วกูเคลียร์แม็กไม่ได้
ตีถอยถอยกูเว็บชน
เกมไหวไหมเนี่ย
ไหม
ไหวก็แปลกแล้วจ้า
เอ้า
ผู้ตัดสิน
ใครกดอ่ะ เฮ้ยอย่ากดเล่นอย่ากดเล่น ใครกดไม่รู้แต่อย่ากดเล่นเลย
โอ้โห
เว็บกลางไหน เว็บกลางมาเลยไม่ต้องเล่น
เฮ้ยมาเจ้าบูมาเจ้าบูมาเจ้าบูฮัลโหล
ปิดได้นะถ้ามันจะเอา ปิด
เอ้ย เอ้ย บนกูจะได้อยู่นะ
แข็ง เออตาย
บนกูเมื่อไหร่เราจะได้ป้อมมาเหรอ
เออนั่นดิ
แล้วผมออกของแทงด้วยคิดพลาด
ปั๊มบนหน่อยดิไปก็ได้
เนี่ยผมมาปั๊มบนอยู่นะ เราเว็บบนอยู่
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมขึ้นมาปั๊มได้ป่ะ
เอ้ยเกือบ
สันได้ปะสันได้ปะสันไอ้ปั๊มบนได้ปะ
เจม
ว่า
ดีใช้
มาปั๊มบนหน่อย
กูเอาอะไรวะไอ้มันเขาเรียกว่าอะไรวะ
ปั๊มบนหน่อยแทงให้ตามมา
ต้อง
ไอ้ตรงกลางโดนตรงกลางโดน
ตรงกลางโดนเหรอ
เสียงสั่น
อาตีนะ
กูเปลี่ยนเครื่องมาคุยป่ะ
แล้วตี
ไหนเอ้ยสับปิด damage ไม่พอกู damage ไม่พอ
ตีไอตีถอยก่อนเลยตีถอยก่อนเลยแทงต่อย
ตันให้
เจมลำอ่ะเจมลำอยู่อ่ะเจมลำอยู่อ่ะ
โอ้โหแรงแรงมาก มันแรงหรือกูตัวบางวะ
มันแรงมันแรง
บางเฮ้ย
ตันโดน
ตายเลย
ตายตายด้วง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 ตาย
ถอยจังหวะนี้ไม่ถอย
ถอยเลยถอยถอยถอย
วัน
กูบอกเลย late game อ่ะถ้าทางโคมโดนแล้วกู skill 2โดนอ่ะตายเลย late game อ่ะ
รอ late รอ late อย่างเดียวรอ late รอ late รอ late
คนละทีตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย ใช้ฟรีกันไปแล้วบางที
เฮ้ย
จริง late game ตาย
เอาเปล่า
แผนเนี้ย
เอาเปล่า
แป๊บนึงไม่พร้อม2-3มันดับเบิลไปแล้วได้ยินได้ยิน
อีชาแตกอีชาแตกอีชาแตก
ทำไมอีกนิดนึงยังอยู่กับมึงวะ
ไม่บอกได้ยินตัวนี้ที่รู้ว่า
ได้ยิน
เวทกลางได้
ไอ้แก๊ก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 มาดูกูแก๊กมาดูกูตายตายตาย ด้วงมาชนแล้วด้วงมาชนแล้วด้วงมาชนแล้ว อันติ4 วิอันติ4 วิอันติ4 วิ
เมียกลางนะ ไอ้ด้วงอยู่กลางด้วงอยู่กลางเล่นล่างได้
อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เล่นล่างเลยเล่นล่างเลย
ให้ละ
มันอันติแล้ว
แครี่มันให้ละ
เออ
ไอ้ตอนนี้กูไม่ใช่เป็นคนดูแล้วนะเพราะว่ากูออก
นี่ไงมันตันได้แต่ผมว้าบอก
ก็มาดิด้วง
ตายตายตาย ดูดแล้วดูแล้วดูแล้ว
ก็มาดิด้วงเลือดกูเต็มแล้วนะ
ตายตายตายเล่นเล่นเล่นได้เล่นได้เล่นได้
จบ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 
จบเลยจบเลยกูไล่ด้วงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จบเลยจบเลยกูไล่ด้วงอยู่
แทงป้อมเลยแทงป้อมให้ เดี๋ยวเดี๋ยวแทงต่อ
กูไล่ด้วงอยู่ด้วงกลับไปช่วยไม่ได้ด้วงกลับช่วยไม่ได้
ไม่ทันว่ะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยช็อตนั้นถอยเลย
โอ้ยกูจะอันตีหนีมาจะโดน
สอง
อีลูเมียแตกอีลูเมียแตกอีลูเมียแตกถอยก่อนได้ปะถอยก่อนได้ปะไปรับกลางหน่อยไปรับกลางหน่อย โทรศัพท์มึงเป็นไรป่ะ
สวยสวยสวยได้หนึ่งทาง
ลองดูว่ามันได้เปล่า
ไอ้บิ๊กโทรศัพท์มึงเป็นไรป่ะเนี่ย
ดีเดี๋ยวกูกลับเลยจะมาช่วยเพื่อนดีกว่า
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียเฮีย
โอ้เกิน เห็นได้ไงวะแถบเอลสูของเราไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว hack map เหรอ
hack map กูว่ามันคงไม่โดนดักนี้หรอก
ใช่ใช่
ถ้ามัน hack map มันไม่โดนดักนี้หรอก
ไอ้เหี้ยที่มันแปลกแล้วมันปาหอกโดนเฉยเลยนะที่เราออกมาตั้งไกล
มันปลาหอกโดนจะปลาภูเขา โดนไปเลย
มันก็อาจจะเช็คที่เดียวกันสองคนก็ได้
ไม่ผม
สวัสดีด้วย
เช็คด้วยติด้วยนะ
ได้
เดี๋ยวพี่ดอยเช็คด้วยติด้วยนะ
ใช่เช็คด้วยติ
เช็คด้วยตินะ
เช็คด้วยติ เฮียอะไรวะเนี่ย
อาจจะมีคนยืนเป็นวอร์ดอยู่แต่แรกก็ได้เออ
โอ้ไม่มี ตาย
ก็เป็นทีที่คนละพูดมานะตะเกีย
อาจจะมีคนเป็นบอร์ดอยู่ใกล้ๆไง
โคตรเชี่ยเลย
พี่เจมเปิดได้อยู่เดี๋ยวผมว่าไป
เฮ้ยอิลูเมียมันรู้ดิอิลูเมียแม่งเนี่ย มันรู้ได้ไงอ่ะเนี่ย
ตีเราแป๊บนึงกันมา
นั่นดิมันรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่
ชัดเจนแล้วแฮกแบบนี้อ่ะ
อาจจะมีโอกาส
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนใช่อย่างเงี้ยใช่เลยเหี้ย
ตันให้ เก็บนะ
อุ้ย damage โคตรแรง
แรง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 
เปี้ยงโอ้โหเดี๋ยวตายคู่
ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ด้วงแอลซ้าย
เออ
เคลียร์บอลหน่อย
นี่ไง
เคลียร์บอลหน่อยเคลียร์บอลหน่อย
คอมโบเราสุดยอด โอบโดนมันแล้วมันก็
ด้วงอยู่บนด้วงอยู่บน
บนไม่แตกไอ้แตกว่ะ
โอ้ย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 
ทำกลางหน่อยเออกูทำบนเอ้ยทำล่างหน่อยเดี๋ยวกูทำกลางให้กูทำกลางให้
วางไป เล่นดิครับเล่นดิ
ทำไมกูโดนสตันได้วะ
ไอ้ผมโดนตั้ง
ล้างแล้วล้างไม่ถึงล้างไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้แกงหนึ่งต่อ
กูสาหัสแล้ว
ทำกลางได้อยู่กูทำกลางได้อยู่
ผมสาหัสสุดละตะเกีย
เดี๋ยวกูไปบนก่อน
เฮ้ยล่างแตกแล้วนะ
โบ๊ะ
ก็มันไม่ไฟเนี่ยมันแยกกัน
ตู้
ไอ้เหี้ยหมางานไอ้สัตว์
เข้ากลางได้ไหม
โอ้
ไม่ได้หรอกเยอะไป
วางแผน
เยอะไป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 
ฝากดันบนสูงๆหน่อย
กูเดี๋ยวกูดันให้เดี๋ยวกูดันให้
ดันสูงๆเลยนะ
ได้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 ทำให้เดี๋ยวกูดันให้เดี๋ยวกูดันให้
อย่านะเฟ้ย
สีแต่เราจะฝึกคอมโบนี่เราต้องฝึกด้วยกันอีกนะ
ใช่ใช่ใช่ อีกอย่างหนึ่งเวลาแข่งจริงก็เล่นเบส
ใช่ แล้วแข่งทีจะได้ลงหรือเปล่า
แล้วใครจะโลมล่ะประเด็นอ่ะใครจะโลมอ่ะแล้วใครจะโลมอ่ะประเด็นอ่ะ
แต่วันนี้มันไม่มา
มันติแล้วมันติแล้วมันติแล้ว
แผนเนี้ยกูก็ต้องลงอยู่ดีเพราะอะไรรู้ไหมอาร์ตไม่เล่นเอลไออาร์ตไม่เล่นกิลเดอร์
กลัวได้อยู่นะกลัวได้อยู่นะกลัวได้อยู่
ยืนเป็นบอร์ดหน่อยนะ
วันเดอร์มันประตันดีเปล่าวะ
ไม่ได้นี่มันเอามาคอมโบแบบตัวละทีแล้วตายเลยอ่ะ
เออกูปล่อยบอลนะกูปล่อยบอลนะ
ว่าแล้วไปตี
ตรงนี้สี่ตัว
กูต้องยืนแทงให้มึง
กูปล่อยบอลกูปล่อยบอลให้กูปล่อยบอลนะปล่อยบอลแล้วกูปล่อยบอลแล้ว
เดี๋ยวกูไปคุยกับคลิปเลนล่างก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
แจ็ครอดึง
เฮ้ยสวัสดีด้วงไปไหนอ่ะ ด้วงจ๋า
รอวาร์ปอยู่นะรอวาร์ปขาย
แจ็ครอดึงแต่ไม่โดนนะ
เหยียบพัน
ดันคลิปล่างมาแล้ว
พันหนีแล้วด้วย
ให้นะ ที่บนเว็บบนล่าง ที่บนมังกรมาด้วยสบายได้
เข้าไปเคลียร์
พยายามลากไปเลย
ถ้าโดนอยู่
กลัวมังกรอยู่นะกลัวมังกรอยู่นะกลัวมังกรอยู่
ตูม
ไปด้วงมาเคลียร์เลย
ไปตายก็เออนี่แหละ
ตูม โอ้ลาดไม่ทัน
ได้อยู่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 
สู้ดวงได้ไหมน่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็เป็นไม่น่าได้
โอ้ยเหี้ยกูแตกพอดีเลยใครก็ได้เก็บไข่หน่อยเก็บไข่หน่อยเก็บไข่มังกรหน่อย
หนึ่งพี่
ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ในสถานะพร้อม
ไอ้เหี้ยเก็บไข่หน่อยเดี๋ยวไข่หาย
มาเดี๋ยวกูไปเก็บ
แล้วพี่จบเลยจบเลยเก็บอะไรได้จบเลย
จบเลยก็ได้จบเลยก็ได้
ตีมาตีป้ามาปูมาตี
ไอ้เหี้ยมาตายช็อตท้ายพ่อ
แทงสองคนตี
เต็งกว่ากู
โอเค
อะไรวะเนี่ย
จะจบก็จบง่ายๆเนาะ
ไอ้เหี้ยกูมาตายช็อต
การนี้โคตรมั่วเลยเหี้ยอะไรวะ
กูไม่เถียงตัดนี่โม่ชิบหาย
มั่วจริงบอกตรงโคตรมั่วเลย
เป็นการเดินกันที่เละเทะมากเลยกูยังไม่ออกของแท้งไอตีออกของ
การเดินที่คนเลอะเทะเละเทอะเลยมากเลยสแปซแป๊ดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมากเลย
เละเทะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็น support ที่ damage เยอะมาก
เป็น carry